นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำทีมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่ชุมชนสองแควสองบริเวณหลังห้างโลตัสแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารเลขานายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดออกสำรวจติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในชุมชนสองแควสองบริเวณหลังห้างโลตัสแม่สอดพร้อมพบปะชาวชุมชนรับฟังข้อร้องเรียนประสานขอหินคลุกมาลงบริเวณหน้าที่พักอาศัยเป็นการชั่วคราวหลังได้รับการแจ้งประสานจากชาวชุมชนสองแควสองเขตเทศบาลนครแม่สอดถึงการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กในชุมชนสองแควสองบริเวณหลังห้างโลตัสแม่สอดผู้พักอาศัยในบริเวณดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถใช้ยานพาหนะเข้าออกได้อันเนื่องจากต้องเดินทางพาผู้สูงอายุเดินทางไปหาหมอยังโรงพยาบาลแม่สอดทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างนำหินคลุกมาลงทางเข้าออกที่พักอาศัยที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นการชั่วคราวแล้ว